สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นำรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota REVO นะคะ Smart Cab สองจุดสี่ Mid นะคะคันนี้บอกเลยเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ๆค่ะกับราคานะคะน้องบีนให้ถูกมากนะคะนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรถปีใหม่สภาพสวยเกรด A แบบนี้นะคะบอกเลยคันนี้ห้ามพลาดนะคะได้ตัวมิดด้วยนะพี่ๆนะเป็นตัวกลางเนาะตัวมิดนะคะคันนี้ก็ได้สีเทาเงิน สวยๆนะคะสีแท้เดิมโรงงานเลยค่ะพี่ๆคะรับประกันโครงสร้างนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันให้เลยค่ะรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะหากซื้อไปแล้วตรวจเจอนะคะทางร้านค่ะยินดีรับซื้อคืนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆคะถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามหาน้องบีนได้เลยนะคะในส่วนของของเหลวนะคะเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆคะรถนำเข้ามานะก็ผ่านการตรวจนะคะ ต่างๆเนาะว่าต้องเปลี่ยนในจุดไหนบ้างนะคะพี่ๆคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของยางนะคะน้องบีนก็เปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยนะพี่ๆคะใช้งานกันไปเลยยาวๆเนาะซื้อรถกับเสรีไทยบอกเลยว่าพี่จะไม่ได้คำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะพี่จะได้ไปแต่รถสวยรถดีรถมีคุณภาพแน่นอนนะคะเดี๋ยวน้องบีนจะพาไปชมในส่วนของ detail คันนี้กันนะคะเดี๋ยวตามน้องบีนมาชมกันเลยนะคะพี่ๆคะ อ่ะ เริ่มกันที่กระจังด้านหน้าเช่นเคยนะคะกระจังด้านหน้าค่ะโฉมหน้าคันนี้เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะหรือจะเรียกโฉมหน้ายักษ์ก็ได้นะคะไม่ว่ากันเนาะเป็นตัวมิดนะคะพี่คะปี สองพันยี่สิบ นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะดวงไฟด้านหน้าค่ะเป็นในส่วนของดวงไฟฮาโลเจนนะคะอยู่มีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเรียบร้อยเลยนะคะโคมไฟด้านหน้าก็ใสๆแจ๋วๆเลยนะคะพี่คะ สภาพรถนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่คะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะโฉมหน้าหมูป่าสวยมากนะคะพี่พี่คะใครสนใจนะคะชอบแบบโฉมหน้าใหม่เนาะนะคะราคาไม่แรงผ่อนไม่หนักนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะพี่พี่คะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะนี่ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องบีนจะให้ชมในส่วนของ detail ภายนอกตัวรถกันก่อนนะพี่เนาะอ่ะในส่วนของยางค่ะคันนี้น้องบีนใส่ให้เป็นยางขอบสิบหกนะคะพี่คะเป็นยางนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สัปดาห์ที่ยี่สิบสองนะคะ <coughs> ยางปีใหม่เลยค่ะพี่ขานะคะบอกเลยว่านะคะร่องลึกดอกชัดใช้งานกันไปเลยยาวๆในส่วนของแม็กค่ะเป็นแม็กแท้เดิมโตโยต้าเลยนะคะแม็กสีบลอนด์นะคะพี่ขาหรือเป็นสีเทาก็ได้เนาะแล้วแต่พี่ๆเรียกกันนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะมีสัญลักษณ์ไฮลักซ์มาให้นะคะไฟเลี้ยวทับทิมค่ะติดด้านข้างตัวรถมาให้เลยนะคะในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะสีดำด้านค่ะพี่ๆคะสวยมากนะคะตัดสลับกับสีของตัวรถได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะอ่ะ นี่กระจกนะคะแท้เดิมเลยค่ะพี่ๆคะนะคะสัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะ นี่กระจกแท้เดิมนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของอาร์คกันบ้าง นะคะเดี๋ยวให้ดูอาร์ครถกันก่อน นะคะอาร์คขอบประตูค่ะพี่ๆขาสวยๆเรียงตัวกลมนะคะชัดเจนเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะพี่ๆขา <coughs> แคปเปิดได้เก้าสิบองศาเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของอาร์คแคปกันนะคะ นี่อาร์คแคปขอบประตูสวยๆเลยนะคะขอบยางสภาพเดิมๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่สติกเกอร์เดิมๆนะคะน็อตค่ะเฉดสีเดียวกับตัวรถไม่ผ่านการเปลี่ยนการงัดแงะนะคะไขควงมาไขแน่นอนนะคะให้ดูได้เลยนะ อ่ะพี่พาชมรอบคันกันก่อนนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> นี่เลยนะคะ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะคะพี่ นี่ใครสนใจทักหาน้องบีนได้เลยนะคะพี่ขารับประกันให้ว่ารถสวยแน่นอนนะคะมาดูในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันบ้างนะคะบั้นท้ายตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ดวงโตๆกันเลยพี่ๆจ๋านี่มีในส่วนของกันชนด้านท้ายมาให้นะกันชนท้ายก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคะที่จับฝาท้ายนะจะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ <coughs> สัญลักษณ์มีมาให้ค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะ นี่ ให้ดูสภาพภายนอกตัวรถเลยไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ขารถสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะฝาถังน้ำมันสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะในส่วนของกระจกหลังนะคะจะเป็นกระจกละลายฝ้าเนาะเส้นละลายฝ้าไม่ขาดค่ะกระจกแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ อาร์คขอบประตูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งนะ นี่ สวย แท้เดิมนะคะอาร์คขอบประตูเรียงตัวสวยงามนะคะคมชัดนะคะสภาพขอบยาง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ขอบยางสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่น็อตเฉดสีเดียวกับตัวรถด้านนอกเลยนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่เนาะนะคะอ่าอาร์คแคปหลัง นะคะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะ <coughs> อ่ะ กระจกแท้เดิมทุกคันสัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะใครสนใจนะคะสามารถทักหาน้องบินได้นะอาร์คขอบประตูก็เดิมๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋านะรถที่ร้านของน้องบินนะคะผ่านการตรวจเช็คมาแล้วนะคะจากบริษัททิเชอร์บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีเลยนะคะตรวจให้มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเลยด้วยกันมีใบเซอร์รับรองผลการตรวจเรียบร้อยเลยค่ะพี่ๆคะใครสนใจอยากดูใบเซอร์นะคะหรืออยากดูผลการตรวจสามารถ add ไลน์มาหาน้องบินได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะคะเดี๋ยวเรามีส่งรูปภาพและรายละเอียดให้เลยนะคะพี่ๆคะ add ไลน์มาได้เลยหรือจะโทรมาก็ได้นะคะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรทั้งไลน์เลยศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะพี่คะ คันนี้ก็จะได้ไปในส่วนของกุญแจนะคะ ถึงสอง ดอกเลยด้วยกันนะ อ่ะ ให้ดูสภาพด้านในกันบ้าง เริ่มกันที่แผงประตูกันดีกว่าค่ะพี่ๆในส่วนของแผงประตูนะ คันนี้ดีไซน์แผงประตูเป็นสีดำเงานะคะ ตัดขอบด้วยสีเทานะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะพี่ๆค่ะนะด้านล่างก็จะมีในส่วนของลำโพงที่วางแก้วน้ำเนาะ แล้วก็ช่องใส่ของนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ อ่ะ นี่เลย คันนี้ที่สำคัญนะ เป็นตัว สองจุดสี่ มิดนะคะ พี่ขาจะได้ไปในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อม เอส เอส Airbag นะคะ พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังให้อย่างดีเลยนะคะ แสดงผลหน้าจอแบบสามมิติให้ด้วยนิดนึงนะคะ ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะพี่ๆขา นะ สวยนะ กระจกไอในส่วนของแอร์นะคะพี่ๆคะสามารถปรับความแรงได้ถึงสี่ระดับเลยเป็นแอร์ปรับ manual เนาะก็มีในส่วนของช่องนะคะ ไว้จุดบุหรี่ได้ นะหรือเออไม่ใช่สิ ช่องนะคะ เอาไว้ใส่ตัวแปลงในๆนะคะพี่ใส่ตัวแปลงได้นะนะคะ อันนี้ใส่เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ นี่หรือว่าจะเปิด speakerphone ก็ได้นะคะ นี่ออปชั่นถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะ กับราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะพี่คะคอนโทรลด้านหน้าก็ดีไซน์เป็นพลาสติกนะคะ สีดำด้านนะคะพี่ๆตัดขอบด้วยสีเทาหน่อยๆนะคะ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกค่ะพี่ๆคะหก speed ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้เบรกมือแบบดึงค่ะพี่ๆขาคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะ นะคะ ในส่วนของคันนี้จะเป็นเบาะผ้าตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีค่ะพี่ๆคะไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยเลยนะ สามารถปรับระดับได้นะ เบาะปรับระดับได้นะคะพี่ๆคะเป็นคันโยกเนาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะ เป็นคันโยกนะคะ ก็สามารถปรับระดับได้นะคะ ในส่วนของฝ้าเพดานค่ะ สะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะ ยันราอักขระไม่มีมากวนใจบังแดดมีมาให้สองฝั่งเลยนะคะ มีช่องเก็บแว่นมาให้ด้วยนะคะ ไฟเพดานติดดีนะคะ พี่ขาในส่วนของกระจกมองหลังนะคันนี้ก็ปรับองศาได้เช่นกันนะคะ นี่ใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะคะพี่พี่คะรถโตโยต้านะคะ Revo Smart Cab สองจุดสี่ Mid นะคะคันนี้บอกเลย รถปี สองพันยี่สิบ กับราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ คุ้มค่าซะยิ่งกว่าคุ้มฟรีดาวน์จะเต็มได้ผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของแคปตอนหลังนะคะพี่คะ เบาะหนังสีดำนะคะ บุนวมนะคะ นั่งสบายนิ่มมากนะคะพี่คะนี่แผ่นผ้ายางอะไรมีมาให้พร้อมเลยนะ กระเป๋าจิงโจ้ค่ะมีให้ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งข้างเรียบร้อยนะคะ ถือว่าไม่อึดอัดนะ ด้านหลังก็นั่งได้ประมาณสามท่านนะคะ นี่ ประตูแคปด้านหลังค่ะพี่คะมีลำโพงให้นะคะ ช่องใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้นะคะ อาร์คเดิมแท้ทุกจุดแน่นอนนะคะเดี๋ยววินจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อค่ะพี่ปี นี่เลย นะคะ นิดนึงนะแป๊บนึงนะคะ นี่มาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะพี่ๆคะคันนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพันสี่ นะกำลังสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะฝาครอบเครื่องสีดำค่ะมาพร้อมโลโก้โตโยต้านะคะฝาครอบเครื่องสภาพสมบูรณ์มากนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยบุบให้เห็นเลยนะพี่นะอ่ะในส่วนของน็อตต่างๆนะคะพี่คะน็อตตัวเครื่องนะไม่เคยผ่านการแกะการแงะหรือผ่าเครื่องมาแน่นอนนะคะแต้มสีตัวน็อตยังอยู่เลยนะคะจุดแต้มสีต่างๆใดๆนะคะพี่คะที่อยู่ที่ห้องเครื่องคือของเดิมๆแท้ๆทุกจุดนะคะในส่วนของหม้อแบตเตอรี่ค่ะเปลี่ยนให้ใหม่กล่องฟิวส์มีมาให้พร้อมแผ่นเพจสภาพสมบูรณ์ค่ะพี่คะไม่ผ่านการเปลี่ยนการแงะหรือว่าการตอกแผ่นเพจมาแน่นอนนะคะ นี่น็อตต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ น็อตแต่ละส่วนคือแท้ๆเดิมๆเลยนะพี่ๆนะน็อตด้านในฝากระโปรงนะคะก็เฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนการสลับมาแน่นอนนะคะในส่วนของน็อตต่างๆใดๆนะคะให้ดูคานหน้าเลยค่ะพี่ๆคะ คานหน้าตรงดิ่งนะไม่มีคดงอแน่นอนนะคะรูกลมคมชัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสชัดเจนนะคะพี่ๆขารูกลมคมชัดน็อตนะคะไม่เคย มีสีไม่ถลอกนะ สีไม่ถลอกนะคะพี่ๆขานี่ นะคะไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะคะเป็นรถปลดระวางของบริษัทเพราะฉะนั้นพี่มั่นใจได้ว่าผ่านการตรวจเช็คระยะอยู่มาตลอดแน่นอนนะคะพี่ๆคะถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามน้องวินมาได้เลยนะพี่นะ นะคะในส่วนของแผงกันความร้อนด้านบนค่ะสภาพสวยๆเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จ้ะพี่ๆจ๋าสติกเกอร์ต่างๆใดๆนะคะของแท้ๆเดิมๆโรงงาน นะคะ นี่รูกลมคมชัดทุกจุดค่ะพี่ๆขารูกลมคมชัดทุกจุดเลยนะสนใจทักหาน้องบินได้เลยนะ Toyota Revo ตัวมิดนะคะพี่ๆสนใจรีบทักหาจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลยเดี๋ยวน้องบินขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดหนึ่งนะคะ <laughs> ทุลักทุเลนะพี่ๆนะ อ่ะอาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆยินดีนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มให้ทุกคันอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับน้องบินได้ค่ะแค่พี่ๆมีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทาไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบแหล่งที่มารายได้ของพี่ได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วในการซื้อรถกับน้องบินนะคะพี่คะอยู่จังหวัดไหนอยู่ส่วนใดของประเทศไทยนะคะน้องบินก็สามารถที่จะ ไปจัดไฟแนนซ์ให้พี่ได้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะมีบริการส่งรถทั่วประเทศด้วยนะคะพี่ๆหากสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ มีที่จอดรถ มอไซค์ค่ะพี่ ค่ะนะคะสนใจก็สามารถโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ทักมาขอดูรูปภาพได้ หรืออยากดูวิดีโอนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาขอน้องบินได้เลย เดี๋ยวน้องบินจะวนรอบรถให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจรีบทักหาน้องบินได้เลยค่ะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบินด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้น้องบินก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวดูรอบรถกันอีกครั้งหนึ่งนะ